นี่ในช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้ต่อไป สัพเพ สุภาปกากหากูตังวิสังกตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราก็หักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังละกตังจิตตังตัณหานังกยวิจคา บัดนี้จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา นี่คือนิพพานเห็นไหม
อืม
หน้าเดียวนั่นเอง
อ๋อ
ประเด็นมันอยู่ที่ตรง เมื่อเรายังไม่พบญาณเนี่ยเรายัง เป็นปุถุชนคือท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ
ก็เล่นท่องเที่ยวไป
เนี่ยเราก็รู้จักใช่แล้วไอ้ ปลูกตัวนี้เรารู้จักเราแล้ว
อืมฮึ
ก็จะทำเรือนให้เราไม่ได้ต่อไปแล้ว
อืม
โครงเรือนเราก็รื้อเสร็จแล้วบ้านยอดเรือนเราก็รื้อเสร็จแล้ว
อืม
มันก็มาถึงบทสรุป บัดนี้จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา
อืม
ในช่างปลูกเรือนที่เราอยู่กับเขา
อืมอืม
ไม่มีแล้ว เข้าถึงสภาวะวิสังขารแล้วก็ตัง
อื
จิตปรุงแต่งไม่ได้
ม ไม่สะไม่
มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา
ค่ะ
นี่ถึงแล้วซึ่งนิพพานนี่คือนิพพาน
อืม
ง่ายไหม
ค่ะ
นี่แหละ
วิธีการก็คือใช้เดิน
วิธีการขั้นตอนกันในทุกการกระทำอย่าให้มีตัวกู
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเดินยืนนั่งนอนทำอะไรต่ออะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ย พยายามสภาวะที่ไม่มีความคิดไม่มีตัวกู
หลวงพ่อ อือหือ
เพื่อที่ว่า เราจะกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม
ค่ะ
เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมเราก็ได้พบญาณ
ค่ะ
เนี่ยมันก็ได้พบญาณมันก็มาเข้าบทสวดอันนี้แหละ
ใช่
บทอย่าให้มีความคิดระวังอย่าให้มีความคิด
อือหือ
เพราะถ้ามีความคิดแล้วมันมีตัวกู
ค่ะ อืม
มีสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้เนี่ย
อือหือ
คือจุดเริ่มต้นของปฏิจจสมุปบาท
เป็น
ได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา
ค่ะ
นี่คือนิพพาน
อืม
นิพพานก็คือสภาวะของใจที่มันว่างนั่นแหละ
ค่ะ
มันปรุงแต่งไม่ได้แล้วไงมันก็ไม่มีตัณหา
ค่ะ
เราก็จะต้องอยู่กับสิ่งนั้น
อืม
ถ้ามัน
อยู่กับความว่างให้ได้มากพอ
มีกำลังของปัญญาญาณ พอมันก็ ขจัดความคิดปรุงแต่งของมันเอง
อืม
ด้วยพลังของญาณตัวนี้แหละทำให้ความคิดไม่สามารถจะปรุงแต่งได้ เราก็จะถึงซึ่งสภาวะที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ต่อไป
อื ม
นิพพานคือความว่างนี่แหละ ว่างตัวนี้มันไม่ได้ เราไปทำให้มันว่าง
เขาว่างด้วยปัญญาญาณเอง
เขาว่างโดยปัญญาญาณเองเขาไม่เขาปรุงแต่งไม่ได้โดยปัญญาญาณเอง
อืม อ่า แต่เราต้องฝึก ยืนเดินนั่งนอน
แต่เราต้องฝึกในทุกการกระทำไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอนหรือทำอะไรก็ตามในทุกการกระทำ
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันเนี่ยระวังอย่าให้มีความคิดใดๆเกิดขึ้น อันนี้มันก็ต้อง ชำนาญจากการชำเลืองมองภายในแล้ว โคแม่อ่อน ชำนาญจากโคแม่อ่อนแล้ว เราก็จะเห็นว่าใจเราว่างอยู่เสมอไม่มีตัวกู เมื่อไม่มีตัวกูมันก็กลับมาสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม ต้นกำเนิด เราก็จะพบญาณ ประเด็นมันเริ่มตั้งแต่บทสวดนี้ประเด็นมันเริ่มตั้งแต่เรายังไม่พบญาณ
อ๋อ
เมื่อเรายังไม่มีปัญญาญาณ
ค่ะ
เราถึงได้ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ
ค่ะ
แสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือน
ค่ะ
แสวงหาอยู่ซึ่ง
โครงเรือน
ตัณหาผู้สร้างภพนั่นแหละ พอเรามีปัญญาญาณแข็งแรงความคิดมันก็หายไปแล้วก็เข้าถึงสภาวะที่มันไม่มีความคิดวิสังขารคตัง
วิสังขารคตังคือความว่าง
วิสังขาร
วิสังขาร
สังขารแปลว่าปรุงแต่งวิสังขารก็ไม่ปรุงแต่งสภาพที่ไม่ปรุงแต่ง
วิสังขาร
วิสังขารคตังจิตตังตัณหานัง
อื ม
ตัณหาก็หายไป
อืม
จิตของเราถึงแล้วสิ้นสภาพที่อะไรปรุงแต่งจิตเราไม่ได้ต่อไป มันได้ถึงแล้วสิ้นฟางสิ้นไปแห่งตัณหา
อือหือ
เนี่ยตัณหาต่างๆกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย
อ่า
มันเป็นเรื่องความคิด
ค่ะ
ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แสวงหาอยู่ในช่างปลูกเรือนผู้สร้างภพ
ค่ะ
พอความคิดหายไปพวกนี้ก็หายไปหมด
อื
ก็สรุปว่านี่แหละคือนิพพานเข้าถึงนิพพานแล้ว
ม ค่ะ อืม
แล้วมันก็จะอยู่กับนิพพานได้เท่าที่พลังของปัญญาญาณ พลังของปัญญาญาณที่มันทำให้ความคิดหาย
อื ม
ในทุกการกระทำถ้าเรามีปัญญาญาณเป็นพื้นฐานอยู่
ค่ะ
ทุกการกระทำก็สัมมา
ค่ะ
สัมมาสังกัปปะคิดก็ได้
อ่า อ๋อ
สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาสติสมาธิ สัมมาทั้งแปดองค์สัมมาหมดเลยเพราะมันมีญาณเป็นสัจธรรมได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าถึงญาณ
ค่ะ
ญาณตัวนี้จะสลัดคืน
ค่ะ
อุปาทานขันธ์ทั้งห้านะ
ค่ะ
เราก็จะดำรงอยู่โพธิ เราก็จะดำรงอยู่กับโพธิจิต
อื
โพธิจิตก็คือจิตที่รู้แจ้ง
ม ค่ะโพธิจิต
ธรรมชาติเดิมของเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
ธรรมชาติเดิมแท้ของเรา
อืม
ความคิดอะไรเกิดขึ้นมันก็จะเห็นมันก็จะดับไป
ค่ะ
เราจะได้เพื่อนอีกคนก็คือในทุกขณะเราดำรงอยู่กับโพธิจิต
อือหือ
ที่มันเห็นธรรมชาติเดิมแท้ของเราอยู่ตลอดเวลา
อือหือ
ความคิดใดๆเกิดขึ้นมันก็เห็นมันก็ดับไป
อืม
ไปพูดถึงปัจจุบันอะไร
อืม
ปัจจุบันมันเป็นเรื่องของเวลา
อ๋อ
เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ
พระอาจารย์คะ
มันไปพ้นเวลามันไม่มีเวลาแล้วตอนนี้
ที่โยมถ่ายทอดสดเมื่อกี้เป็นเพจอันเนี้ย
อืม
เวลามันเป็นเรื่องของโลกเรื่องความคิด
ป่าโป่งประเสริฐสุขศรัทธาแฟนเพจ
ค่ะ
เราไปพ้นโลกแล้ว
ที่เราคุยกันเมื่อกี้ทั้งหมด
เราอยู่กับโพธิจิตนี่เราไปพ้นโลกแล้ว
อันนี้เป็นเฟซบุ๊กค่ะ
อืม
ไม่มีตัวกูแล้ว
อ๋อโพธิจิตเนาะ
ค่ะ เผื่อว่าจะได้
ใช่
แล้วเกี่ยวกับ
และอยู่กับ ความเป็นเอกภาพกับสรรพสิ่ง
ค่ะ
รับรู้หมดทุกทวารแต่มันจะไม่กำหนดหมาย
อื
การกำหนดหมายเนี่ยมันนั่งมาจากอุปาทานของขันธ์
ม อ่าใช่
เมื่อขันธ์ห้าถูกสลัด คืนอุปาทานแล้ว สัญญามันจะไม่กำหนดหมายเลย
อืม
ไม่ใช่มันจำไม่ได้นะแต่มันไม่กำหนด
อ่า ไม่จำ
สัญญามันถูกถอนไง
ถูกถอนออก
ที่มันจำอยู่มันก็แค่ยึดอยู่คือยึดไอ้นู่น
ก็
ยึดไอ้นี่ ขันธ์มันบริสุทธิ์ด้วยปัญญาญาณตัวนี้เนี่ย ความเป็นที่นั้นเองสรรพสิ่งอยู่ตลอด
ค่ะ
ก็คือการไม่กำหนดหมายว่ามันเป็นอะไร ถ้าสัญญามันยังจำเป็นกำหนดหมายอยู่ก็มันก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้มีตัวกูอีก
อ่า
เนี่ยมันจะสลัดคืน
ค่ะ
อุปาทานขันธ์หมด
อืม
ขันธ์ห้าเราก็จะบริสุทธิ์ปรุงแต่งไม่ได้
อ่า
ตอนนี้มันจะปรุงแต่งไม่ได้แล้วเพราะอวิชชาไม่มี
อือหือ
มันจะมีญาณ มันจะมีญาณตัวเนี้ย เราจะไม่ตกล
ญาณตรงนี้จะมีพลัง
งสู่สังสารวัฏอีกต่อไป
อ่า
ยึดเอ ปฐมพุทธสุภาษิตนี้ไว้
ปฐมพุทธสุภาษิต
เราจะได้มีที่ไปที่มาไม่ได้พูดเอาเอง
ค่ะ ของ การถือเป็นของหนักก็ต้องวาง สลัดลง
ไอ้นั่นยังเห็นยาก
อืม
ไอ้นั่นมาเริ่มจากความมีตัวกู
อือหือ
พาราเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าเป็นของ
ไม่นั่นแหละก็ พูดถึงว่าปฐม
ขันธ์ทั้งห้ามันของหนักนะเพราะมัน
สุภาษิตเนี่ยเขาจะเริ่ม
มีผู้แบก
อ่า
ใครละแบกตัวกูอ่ะ ตัวกูแบกขันธ์อยู่
ใช่ ใช่ ใช่ตัวกูคือของหนักเน้อนั่นนะคะหลวงพ่อ
ใช่
แล้วก็นายช่างปลูกเรือน
แล้วมันก็จะมาจบที่เดียวกัน
อ่า
สมุลังตัณหังอภุฮะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากก็คือว่างเหมือนกัน
อ่าใช่
นิจฉาโตปรินิพุโต นิจฉาโตก็คือ หมดสิ่งปรารถนาก็เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนา
อืม
ดับสนิทไม่มีเหลือ
อืมอืม
นิจฉาโตปรินิพุโต
ดับสนิทแล้ว
สองบทเนี่ยมันขจัดตัณหา
ค่ะ อืม พอเราไม่มีตัณหาแล้วมันก็เข้าสู่ปัญญาญาณก็คือสู่นิพพาน
ก็นี่แหละนิพพานเนี่ย ปัญญาญาณไม่ใช่นิพพาน อย่าไปสรุปว่าปัญญาญาณคือนิพพาน
<laughs>
ญาณมันเกิดจาก การที่เรา รู้แจ้งสัจธรรม
อืม
ทำให้ความคิดปรุงแต่งไม่ได้
อ่า ความคิดหายไปปรุงแต่งไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่อย่าไปบอกว่า
พูดว่านิพพานไม่ได้
ปัญญาญาณคือนิพพาน
ไม่ใช่
อย่าไปกำหนดใหม่
อืม
ตัวปัญญาจะทำให้เกิดนิพพาน
อืม
ตัวปัญญาญาณมันจะทำให้ความคิดปรุงแต่งไม่ได้
อือหือ
ตระหนักรู้ในความกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีขอบเขตจำกัด
ค่ะ
ตระหนักรู้ในความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งตระหนักรู้ในความที่ ตระหนักรู้ในความเป็นหนึ่งเดียวกับการกระทำ
ค่ะ
นั่นแหละคือหนทางเอกายนมัคโค
ไอกายนะมะโก
สภาพของเอกายนมัคโคก็คือมันไม่กำหนดหมายว่าเป็นไอ้นนเป็นไอ้นี่ตามที่เราสัญญาไง สัญญาขันธ์ห้ามันไม่ทำงานแล้ว
อืม
มันสลัดคืนความจำมัน สิ่งที่ถูกรู้ก็หายไป
อืม
ผู้รู้ก็หายไป
อืม
อันนี้คือลักษณะของการตื่นรู้
อันนี้ของการลักษณะการปล่อยวาง การสลัดคืน อุปาทานขันธ์
อุปทานขันธ์ สลัดวางความคิด
ที่เราทุกวันนี้ที่พระเจ้าสรุปสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธ์ว่าโดยย่ออุปาทานในขันธ์ห้านี่แหละคือตัวทุกข์
อ่า
มันสลัดคืนขันธ์ห้าก็บริสุทธิ์ปรุงแต่งไม่ได้ต่อไป
อืม อืม
เราก็เข้าถึง มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา เนี่ยคือนิพพาน นั่นแหละ หลวงพ่อก็แปลมาตาม
ตามหนังสืออัน
หนังสือนี่ไง
ปฐม
เมื่อเรายังไม่พบญาณ เราได้ลองท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติ
อืม อืม
แสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือน
อืม
คือตัณหาผู้สร้างภพ
ค่ะ แต่เราได้หักเรือนหัก
นี่
หรือเรือนของเจ้าเสียแล้ว
นี่แน่ในช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว
อ่า อ่า
เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้ต่อไป
เจ้าจะมาสร้างเรือนให้เราไม่ได้
โรงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราก็หักไปแล้วยอดเรือนเราก็รื้อแล้ว
อืม
จิตของเราเข้าถึงสภาวะที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้
อืม
วิสังขารวิแปลว่าไม่
ค่ะวิสังขาร
สังขารแปลว่าปรุงแต่งเข้าถึงสภาวะที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป
วิสังขาร ค่ะ
มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา
อื ม
เห็นไหมถ้าก่อนเราไปสร้าง ความคิด ตัณหาผู้สร้างภพ
<laughs>
ในช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ
อืมอืม ใช่
เมื่อความคิดไม่มีตัณหาผู้สร้างภพก็หายไป
อืม
เราก็เข้าถึงสภาวะที่อะไรปรุงแต่งจิตเราไม่ได้แล้ว
อืม
มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา ตัณหาไม่มีในช่างปลูกเรือนไม่มี
อืม อืม
เราก็เข้าถึงนิพพาน
ค่ะ
เนี่ย ดำรงอยู่ด้วยพลังของปัญญาญาณให้มัน มากที่สุดมันจะได้ปรุงแต่งไม่ได้ตลอดไป
ค่ะ
อืม
อืม
นี่หัวใจเลยเนาะ
นี่คือหัวใจ
อืม
หัวใจเลย
ใช่
หัวใจ แล้วถ้าการปฏิบัติใดเรายังไม่สามารถจะ enlighten เรายังไม่สามารถจะเข้าถึงสัจธรรมได้
อืม
ปัญญาญาณจะเกิดมาจากไหน
อืม
อืม
เราจะเห็นความจริงได้ด้วยปัญญาระดับไหนไม่มีปัญญาที่เห็นความจริงได้
อืม อืมอืม
ปัญญาที่จะละวางสัจธรรม
การตื่นรู้ก็ยังไม่ตื่น
ปัญญาที่จะละวางความยึดถือก็เกิดไม่ได้
อืม
เนี่ย
โอ้สุดยอดเลย
<laughs>
เส้นทางของการปฏิบัติมันต้องมีสักตอนหนึ่งที่เข้าถึงสัจธรรม
ค่ะ
มันถึงจะได้ปัญญามาเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง
ค่ะ
เห็นความเป็นเช่นนั้นเองสรรพสิ่งก็คือเรารับรู้เฉยๆอยู่ไม่ได้ กำหนดหมายว่ามันเป็นอะไรไม่มีอนิจจังทุกขังนั้นนะ <laughs> เป็นเช่นนั้นเองไม่ใช่ว่าง
อ่า อยู่กับความเป็นเช่นนั้นเอง
นี่ ความจริงนะก็คือความเป็นเช่นนั้น สรรพสิ่งตถตา
เห็นกระสักแต่เห็น
เข้าถึงตถตา
อื
ตถานภาพของสรรพสิ่ง
ม สถานภาพ
นั่นคือการเห็นความจริง
อืม
ไม่ใช่ไปเห็นมันในอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนั้นมันคิดเอา
อ่า <laughs> ใช่ นี่เห็นสักแต่เห็น ได้ยินสักแต่ได้ยินหลวงพ่อ
ไอ้ได้ยินสักแต่ยิน ไอ้เนี่ยมันจุดเริ่มต้นยังไม่ได้เข้าถึงปัญญาญาณยังไม่มีปัญญาญาณ
ยังไม่ใช่ปัญญาญาณ ใช่
มันเป็นเพียงเห็นอย่างไม่มีตัวกูแค่นั้นเอง
อืม
ทำให้เราเห็นเฉยๆได้
ยังไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรม
ยังเข้าไม่ถึงสัจธรรม
อืม
เพราะฉะนั้นทุกการปฏิบัติอาจารย์ต่างๆนี่ไม่มีตอนไหนที่เข้าถึงสัจธรรมเลย
อืม บอกว่าเห็นความวาบวาบนะวาบนะคือเข้าสู่นิพพานแล้ว ก็เลยสุดท้ายหลวงพ่อพูดอย่างนี้ก็คืออย่าง
อย่าง
อืม
ที่ว่านั่นมันอาจจะเป็นตัวตระหนักรู้ตัวรู้
อืม
จากปัญญาญาณขึ้นมา ในขณะที่เรากำลังคิดอะไรอยู่เราคิดไม่ได้หาคำตอบไม่ได้อยู่ๆมันก็ วาบขึ้นมา
วาบขึ้นมาให้เรา
คำตอบก็ได้วาบขึ้นมา
อ่าใช่ค่ะ
ไอ้นั่นนะปัญญาญาณก็จริงแต่ว่า
แต่มาแวบเดียว
เอาไว้เดียว
มันไม่มีพลัง แต่ถ้าจะให้ปัญญาญาณมีพลังก็คือเราต้องฝึก
ต้องฝึกอยู่
ยืนเดินนั่งนอนอยู่กับสัจธรรมให้ได้
จะทำให้ได้บ่อยๆเพื่อสะสมพลัง
ค่ะ อื มอืม
ของปัญญาญาณตัวนี้
อืม
ให้มันมีพลัง
อืม
ความคิดมันก็จะกลับมาปรุงแต่งไม่ได้ หลวงพ่อเดิน10 วันถามโยมนี่
เออหลวงพ่อเดิน 10 วันแล้วโยมจะเดินกี่วันเนี่ย
พ่อเดินแล้ว เขาปูกุฏิให้หลวงพ่ออยู่แล้วไอ้เรากุฏิเป็นระเบียง
เออ อ๋อ
ก็ปูพรมให้เดินหลวงพ่อก็เดิน
อ่าอ่าอ๋อ
เดินเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืมอืมอืม
ไม่ได้เดินแวบแวบแวบเหมือนอย่างนั้น
อืม
มาวันนี้ คุ้มแสนคุ้มเลย
เดินด้วยใจ
คำตอบที่หลวงพ่อบอกว่า ไม่มีความคิดว่ะ
ค่ะ
ถามวันไหนก็บอกมันไม่มีความคิด
พอมันมีกำลังแล้วไม่ใช่มันไม่มีเดี๋ยวเดียว
ผมเข้าใจแล้วทีนี้หลวงพ่อ
มันไม่มีเป็นเดือนเดือนเลย
ปัญญาเท่านั้นปัญญาญาณ
ปัญญาเท่านั้นที่เราจะ
การตระหนักรู้ ตระหนักรู้อยู่ตรงนั้น
และเราจะเข้าถึงสัจธรรมได้ต้องไม่มีตัวกู
อืม
ถ้ายังไปกำหนดมีสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้เนี่ย
ในก่อนนั้น
มีตัวกู มีตัวกูอ่ะมันมาจากเจตนาใช่ไหม เราตั้งใจที่จะรู้ตรงนี้นายก็เพื่อจะปลุกเราให้ตื่นขึ้นจากตัวกู
อืม ใช่
ทุกวันนี้เราดำรงชีวิตอยู่ด้วยการรับรู้อย่างมีสิ่งที่ถูกรู้มีผู้รู้มีตัวกูอยู่ตลอด
อืม ที่ว่ามันหลับไหลนะ
ที่หลับไหลก็คือเราดำรงอยู่ด้วยความรู้สึกว่ามีตัวกู
เนี่ยเราตื่นเงี้ยหูตาจมูกลิ้นกายต่างๆอายตนะทั้งหมดมันทำงานอยู่แต่หลวงพ่อบอกมันหลับไหล เอาสิ
มันมีตัวกู
นี่แหละคือการหลับไหล แล้วการตื่นรู้คืออะไรทีนี้ ตื่นจากหลับไหลตัวนี้คืออะไร
นี่ไงการชำเลืองมองภายใน โคมันหล่อเลี้ยงหญ้าทำให้ความคิดหายไป
นี่ผมว่า
พอความคิดหายไป
สอนถึงที่สุดของที่สุดเลย
ตัวกูก็หายไป เป็นการปลุกให้เราตื่นจากตัวกูไม่มีตัวกูแล้ว กูอ่านก็ใช้บทนี้ว่ากู am I ให้ถามตัวเองที่ว่าฉันเนี่ยคือใคร มันก็นึกว่า กูนี่คือใครวะหาคำตอบไม่ได้
<laughs>
พอหาคำตอบไม่ได้ใจมันก็ว่างใช่ไหม
อ่า
ถามลูกศิษย์เองรู้ไหม
อืม
ไม่รู้ครับรักษาจิตที่ไม่รู้ไว้วันหนึ่งเองจะได้เป็นพุทธะ
อื
นี่แกก็ใบให้อาจารย์ใบให้
ม อ่าใช่
เองรักษาจิตที่ไม่
อ่า
เวลาเราไม่รู้อะไรเนี่ยมันคิดไม่ออกครับ
อ่า
ใจมันก็ว่าง
ใช่
ก็ไปเห็นไอ้ตรงนี้แหละ
อ่าก็จำตรงนี้ไว้
บรรลุฉับพลันเลย พอไม่มีตัวกูมันก็กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเดิมของเรา
<laughs> อืม <laughs>
คำตอบของครูไม่ต้องอ่อนก็คือคำตอบของครูอ่าน
อ๋อ
ครูอ่านมันไม่มีคำตอบ
ใช่เขาจะใบ้ตลอด
เขาจะให้เราเห็นสภาวะที่มันคิดไม่ออกกูอย่าจดจ้อง
ให้เห็นเอง ให้เห็น จ้า
อย่าให้มีเจตนา
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีความคิดไปด้วย
ค่ะ เนี่ยต้องทำออกกำลังกายไปด้วยเดินไปด้วย
การเดินของเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมที่มีปัญญาตระหนักรู้ในความสมบูรณ์ของการเดิน
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
พัฒนาการของการเรียนรู้ กับพัฒนาการของการสอนของหลวงพ่อ
อ่าอ่า
มันสวนทางกัน คือคนเรียนรู้นี่ก็จะเป็นพัฒนาการอีกแบบนึง
อืม
อย่างรู้จักความว่างรู้จักการไม่มีตัวกู
ค่ะ
อย่างทีนี้ พอเราเข้าใจตรงนั้นแล้ว แล้วไงอ่ะ
อ่า
แล้วไง หลวงพ่อก็บอก มันเป็นที่มาของการเกิดปัญญาญาณ
อืม
คือมันต้องไม่มีตัวกูก่อน
อันดับแรก สลัดตัวกูให้ได้ก่อน
ที่นี่เรารู้อย่างว่าไอ้การที่ไม่มีตัวกูคือสภาวะแบบไหน
อ่า
นี่
จริตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อะไรคือการไม่มีตัวกู ถ้าเรา เห็นว่ามันไม่มีตัวกูไปนี่แล้วท่านก็มาจะมาสเต็ปนี้
ค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับสัจจะ พอมาถึงตรงนี้แล้วพอเป็นหนึ่งเดียวธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวกับสัจจะแล้วก็นั่นแหละคือนิพพาน เนี่ยมันก็จะไปเนี่ยแต่ทีนี้คนที่เรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยไปรู้เพียงแต่ว่าชำเลืองดู
อ่า
วัวไม่ลูกอ่อนเห็นจิตมันว่างมันก็เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ จบ ไปแค่นั้น คนจริงหลวงพ่อไป รออยู่แล้ว
ชัดๆเป็นขั้นบันได
จบกิจ พอเห็นว่างก็จบกิจแล้ว ไอ้ นี่จบกิจแล้ว
อย่าง
ปัญญาญาณแล้วก็ตระหนักรู้อยู่กับปัญญานั้น
มีปัญญาญาณแล้วมันก็จะเข้าถึงความจริง
อืม
ตาตาตา
ปัญญาเท่านั้นที่จะ
ตะถะตา
ไปตัดความจอมปลอมทั้งหมด
ตะถะตา
ที่ว่าเป็นมายา
คือความจริง
ตาตาตาความเป็นที่นั้นเอง
เป็นเช่นนั้นเองเป็นความจริง
ทุกสิ่งมันเป็นมันอย่างนั้นเองไม่ต้องไปสรุปมัน
ความจริงของธรรมชาติของสัจธรรม เอกายนมโค
ความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ในขณะที่เรา รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย
อือฮึ
มันจะไม่กำหนดหมายว่านั่นคืออะไรนี่คืออะไร ถ้าเราไปกำหนดหมายมันจะมีสิ่งถูกรู้มีผู้รู้ นี่เราแบ่งแยกกับสรรพสิ่ง
อืม
การเห็นความเป็นที่นั้นเองของสรรพสิ่งเนี่ยมันทำให้เราไม่แบ่งแยก
อือฮึ
ไม่แปลกแยกกับ สรรพสิ่งเนี่ยคือหนทาง
ค่ะ
ของการภาวนาที่เรียกว่าเอกาจโนมัคโค
อือฮึ
สัตตานังวิสุทธิยา
อือฮึ
สรรพสัตว์จะบริสุทธิ์ได้ เพราะหนทางของความเป็นหนึ่งตรงนี้
อืม
สัญญามันไม่กำหนดหมายว่านั่นนี่อะไรตามที่มันจำ มันถูกสลัดคืน ความยึดถือต่างๆแล้ว การแบ่งแยกก็ไม่มี จำเรืองมองภายในโคไม่เรื่องอ่อน เพื่อ ไปพ้นความรู้สึกว่ามีตัวกู
ค่ะ
ทีซี ของมหาฤชีเขา มหาฤชี
คือใครคะหลวงพ่อ
ก็ไอ้ที่การปฏิบัติ นั่งและตัวลอยคือเนี่ยเขา มีลูกศิษย์ จะมอบมนตราให้คนที่ไปเข้ารับการอบรม คอร์สนึงนี่เขาจัดเป็นหมื่นเลยนะ เป็นพันดอลลาร์เป็นหมื่นดอลลาร์เลยนะแต่ละคอร์สเนี่ย
อื ม
ค่าอบรม
ครับลงเขาไม่ได้บอกวิธีโหมันอ่อนอย่างเรานะ
อืม
เขาให้มนตรา
อืม
มนตราคือตัวลอย
อาจาร
ก็เหมือนการสวดมนต์ไหมคะหลวงพ่อ
ย์จะให้คำคำหนึ่ง
อ่ะ
เป็นคำศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ
เนี่ย
อืม
เราเองท่องตัวนี้ไปเนี่ยแล้วเองจะไปพ้น
อ๋อ
จิตสำนึก เขาไปพ้น
โอเค
ไอ้นั่นก็ท่องเป๊บที่ป๊บที่ปุ๊บ
อ๋อ
จนกระทั่งไปเห็นสภาวะ
ก็จนเหนื่อยแล้วถึงซาโตริ
ก็ไปเห็นสภาวะที่มันหยุดคิด
เส้นเดียวกัน
หยุดคิดมันก็ว่าง
อืม
เนี่ยก็คือสภาวะที่เห็น
อืม
สภาวะที่ไม่มีตัวกู
อืม
โอโชก็เต้น3 วัน 3 คืนเนี่ย หยุดหยุดแล้วก็มองเข้ามาในใจตัวเอง
อืม
มันก็เห็นสภาวะที่ความคิดค่อยๆหายไป ใจก็ว่างเนี่ยเห็นตัวเองแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะปลุกให้ตื่น จากตัวกู เพราะตัวกูนี่คืออุปสรรคที่ขวางกั้นให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมไม่ได้
อืม
ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมไม่ได้ รู้แจ้งสัจธรรมไม่ได้เราก็จะไม่ได้ญาณตรงนั้นมา เราก็ยังจะต้องท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นต้องประเด็น แรกเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากที่เราจะต้องไปพ้นตัวกูให้ได้
คุณพ่อละ
ไปพ้นตัวกูมันก็
อืม
เป็นบันไดขั้นหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงสัจธรรม
อืม
เขาก็เริ่มตรงนี้กันทั้งนั้นเลยทุกอาจารย์นะปลุกให้เราให้ตื่นจากตัวกูให้ได้ก่อน
อืม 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 สลัดตัวกู
จะเป็นวิ
ทิ้งขันธ์ห้าให้ได้วางขันธ์ห้าให้ลง
ธีไหนก็แล้วแต่
อืม
เขาก็เริ่มให้ไปพ้นตัวกูให้ได้
อืมอืม
เพราะตัวกูมันเป็นอุปสรรค
อืม
ตัวกูคือจุดเริ่มต้นของ ปฏิจจสมุปบาทใช่ไหม เรารับรู้อย่าง
ภาวะตัณหาวิภวะตัณหาก็เกิดจากขันธ์ห้านี่ทั้งนั้น
มีรูปมีนาม
ดับขันธ์ห้าได้
แต่ปฏิจจสมุปบาทตัวกูไม่มี
ก็คือดับทุกข์
เราก็เริ่มเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเดิมเรา
อืม
กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเดิมเรา
อืม